มาเรื่องบ่อน้ำกันบ้าง คือเจ้าของบ้านเขาไม่สบายใจขุดบ่อน้ำไว้ แล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น กระบะตก คนขับตายในบ่อ ขอได้ไหมล่ะ วิญญาณน่ะ อย่ามาอยู่ที่สระนี้
ขอกันได้ด้วยเหรอ
ขอเลยห้าม ห้ามวิญญาณอยู่ที่สระบ้านฉัน
โอ้
ออกมาประกาศแบบนี้เลย นี่คือภาพช่วงเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
รถกระบะคันนึงเนี่ยตกลงไปในสระน้ำข้างถนนสายห้วยสำราญหนองไผ่ในอำเภอกระสังบุรีรัมย์ ชาวบ้านเขาก็มาดูกัน สภาพคือหน้าทิ่มลงไปเนี่ย
อืม
ทำให้คนขับชื่อว่านายจักรวาลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเสียชีวิตคาที่ก็คือในรถในบ่อในสระตรงนี้เลย โอ้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ แล้วชาวบ้านเขาก็ออกมาจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นี่นำซากขึ้นมาได้แล้ว
เดี๋ยวนะจอยที่เขาบอกว่าขอไม่ให้วิญญาณอยู่ที่บ่อเขาเจออะไรเหรอ
คือตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้เจออะไรแต่เขากลัวมากเวลาที่จะออกไปกลางค่ำกลางคืน
เออ
เนื่องจากว่าบ่อนี้มันติดกับถนนเลยคุณผู้ชม ลักษณะคือคาดว่าอุบัติเหตุเนี่ยกระบะเขาขับมาเสร็จแล้วมันจะมีทางที่เขาไหลลงมาจากถนนนะคะเนี่ยเห็นไหมรอยรถกระบะลงไปในบ่อด้านล่าง
ครับ เนี่ยช่องเนี้ย อ๋อนี่ไง
นี่นี่ชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหมถนนก็อยู่ตรงนั้นมันติดกัน
ครับ
และประเด็นมันไม่ใช่บ่อสาธารณะไงนี่เห็นไหมติดกันแบบนี้ค่ะ
เออ
บ่อนี้เป็นของชาวบ้าน
ๆครับ
คนที่เขาเป็นเจ้าของบ่อเขาบอกว่าคืออุบัติเหตุเกิดขึ้นสูญเสียเกิดขึ้น ก็เสียใจกับครอบครัว แต่ตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างกังวลมากเลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าบ่อนี้เป็นบ่อของบรรพบุรุษ
อืม
ขุดมานานแล้วแล้วเชื่อว่าเป็นบ่อมงคลด้วยนะ ที่จะนำพาครอบครัวให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น ในพื้นที่ไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ ไม่มีคนตายมาก่อนนะคะ ที่จากอุบัติเหตุตกบ่อนี้ ก็เลยขอร้องอ้อนวอนเลย อ้อนวอนไปที่พ่อแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม
ช่วยมาเชิญดวงวิญญาณออกจากสระน้ำนะ ไม่อนุญาตใช้คำนี้เลย ไม่อนุญาตให้วิญญาณอยู่ในสระนี้เพราะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยจะเดินออกไปที่บ่อกังวลขนลุกทุกวันเลยค่ะ
ครับ
มามามาอยู่จุดตรงนี้เราไม่อนุญาตนะเราเป็นเจ้าของที่เราไม่อนุญาตให้ให้เขาอยู่
คือให้วิญญาณ
จะคือวิญญาณที่เรามองไม่เห็นเนี้ยเป็นความเชื่อว่าบางคนต้องมีวิญญาณเนาะ
อืม อืม
เราไม่อนุญาตบอกพ่อแม่เขาว่าให้เรียกลูกเขาไปมันมีคนตายโหงอยู่อย่างนี้เนาะ
อืม
ก็ถ้ามีทุนก็ว่าจะอยากจะทำอยู่
คืออยากทำอะไรครับ
อยากจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์เหมือนที่เราแบบเขาเรียกยังไงนะทำแบบ
ตั้งศาล
นั่นเลย
คือเราก็จะมีความเชื่อไงคะว่าถ้าเกิดว่ามีคนตายตรงไหนอ่ะพูดง่ายๆวิญญาณเนี่ยจะอยู่ตรงนั้น
ครับ ต้องไปอัญเชิญเขา
จะสถิตอยู่ตรงนั้นอ่าใช่เจ้าของบ้านนี้ก็เหมือนกันก็เลยไม่สบายใจนะคะ
อา ครับอ่ะเป็นมุมของความเชื่อแต่ว่ามุมของการเตือนภัยเราย้ำกันนะครับขับรถก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชม
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store